ขบวนสินค้านะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom 4216 นะครับ บรรทุกปูนซีเมนต์มาเต็มคันเลยนะครับ
เป็นขบวนสินค้านะครับ 721 นะครับ วันนี้ถือว่าล่าช้าหลายชั่วโมงนะครับ มาถึง สถานีบ้านโป่งเวลา 7:31 น.นะครับ ก็ถือว่าขบวนนี้ล่าช้านะครับ เดี๋ยวจะไปหลีกให้กับขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ที่สถานีนครชุมนะครับ
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนสินค้านะครับ ที่ 721 นะครับ
ชุมทางบางซื่อนะครับ ไปชุมทางหาดใหญ่นะครับ ในวันที่ 23 เดือน 7 2565 ครับ